สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Local L O Game Memory ครับผม แล้ววันนี้ครับกลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับผมมาลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับผม เสียงเมื่อกี้มันคืออะไรวะ อือฮึ ตื้อดู ดูดู อ่ะฮะ เกิดอะไรขึ้นเหรอเอลโดนายดู เหมือนมีอะไรในใจนะอือฮึ That is gonna be a great battle soon, right? I wonder ฮะ if Kagami will be okay ครับผมก็คือ ไลน์บอกมาใช่ไหมว่าเดี๋ยวจะมีสงครามครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะมานะครับผม เออเอลโดเลยห่วงที่นี่ครับ อืม อืม Then no telling with war ฮะก็คือถ้าเกิดพูดถึงสงครามเนี่ย มันพูดยากอะอะไรก็เกิดขึ้นได้เออ you never know ครับผมก็คือไม่รู้ว่าไฟสงครามมันจะลุกลามไปถึงขั้นไหนอะ ถึงจุดไหนก็ไม่รู้ But they understand just how much ฮะ อ่าฮะแต่คือทุกคนรู้ถึงความเสี่ยงอยู่แล้วนะ อืม อือฮึ อ่า the sun ครับผมตอนนี้เริ่มจะมืดแล้วนะไปหาที่พักกันก่อนนะ โอเค ตึ้งเดอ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 ดึง โอ้โหสวยจ้า สวยมาก อืม อ่าฮะ ก็คือไอ เซนเซย่าของเราปลุกจิ้งจอกน้อยมาครับแล้วให้ออกมาเดินเล่นกันตรงนี้ อือฮึ อืม ก็คือ เซนเซย่าบอกว่าเขา ก็คือนี่คือระลึกถึงความหลังเนาะบอกว่าไม่สามารถเดินทางเดียวกันกับไลได้ ซึ่งหมายความว่ายังไงก็ไม่รู้ อ๋อซึบาเมะ อ๋อต้องการอะไรเหรอ อันน่ะอันน่ะอันน่ะจะโอ้โห งดงามจัดจัดอืม อ่าฮะ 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 Your eyes must be sharp to move as you do even ครับผม ก็คือนี่ครับ เซนเซย่าของเราก็คิดว่าไอ้นี่ครับซึบาเมะมาเพื่อฆ่าเนาะเออ แต่ว่าดูเหมือนว่าซึบาเมะแค่มา ไอ้นี่มาลองเชิงเฉยๆนะ คือซึบาเมะบอกว่าเน่ ตานายนี่น่าจะแหลมคมน่าดูนะ ขนาดกลางคืนอย่างนี้ยังมองเห็นอยู่เลย อืม แต่ว่าเธอนายกับมองไม่เห็นอะไรอ๋อ ก็คือ ปกติแล้วจะมองเห็นไง แต่ว่า คือ ไอที่มองไม่เห็นนี่คือน่าจะหมายถึง ความหมายอะนะเออ ฮะ ฮะ You're not the only one who อืมอืม this อ่าฮะครับผมอ่าฮะ อ่าฮะ but ก็คือไม่ใช่มีแค่นายคนเดียวที่ไม่ชอบสงครามนี้ประมาณนั้น อ่าฮะ but and such power you can think of nothing but and dispel your own anger อ่าฮะ แต่ก็คือสรุปก็คือแต่ละคนก็มีไอ้นี่นะ อืม มีเหมือนมีหน้าที่มีบทบาทของตัวเองอ่ะถึงแม้จะไม่ชอบแต่ก็ต้องทำอะไรเงี้ยเออ No as an excuse to อ่าฮะ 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 กำลังจะบอกว่า เซนเซย่านี่แบบว่า เป็นเด็ก ไม่รู้จักโตหรือไงแบบประมาณว่า คือเอาไปลงเอาไปใช้เอาไปลงกับความโกรธอ่ะเออว่าเออ มันไม่ควรเกิดเรื่องนี้ขึ้นอะไรทำนองเนี้ยเออฮะฮะ จะ ผมพูดผมไม่น่าผมน่าจะแปลผิดตรงนี้ก็คือ เอาแปลกันตรงๆเลยอะเนาะอ่าฮะ อ่าฮะ อืม อ่าฮะ Your anger อ่าฮะ you use your anger as an excuse to throw away ก็คือครับเขาใช้ความโกรธ ของตัวเองเป็นข้อแก้ตัวนะเออเพื่อที่จะ ทิ้ง อืม away all else นี่คือ จะบอกว่าทุกอย่างมันก็ เออช่างมันก็คือนั่นแหละเขาบอกว่าเขาใช้ความโกรธเพื่อทอดทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างอะฮะก็คือหลับหูหลับตาเลยครับ รู้ว่าตัวเองโกรธแค่นั้นเอง เหมือนหลอกตัวเองอยู่อะ อือฮึแล้วไอ้เปียกเองก็เหมือนรู้นะเออ อ่าฮะ You're just a bad at as an actor as your sister. It's easy to tell you are trying to lure me up. ครับผม ก็จริงๆแล้วซึบาเมะพูดอย่างนี้ออกไปอ่ะเหมือนกับว่าเป็น psychology อย่างหนึ่งครับเป็น ghost tactic ก็คือพยายามที่จะล่อให้ ไอ้เปียกเนี่ย มาทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการซึ่งณจุดๆนี้คือพยายามที่จะทำให้ไอ้เปียกเนี่ยทำในสิ่งที่ไลอยากได้อะนะเออแต่เซนเซียบอกว่าเธอนี่นะ วิธีการเล่นละครนี่แย่เหมือนน้องสาวเลยนะเออฉันรู้เลยว่าเธอพยายามหลอกล่อฉันอ่า อ่าฮะ What I am interested in is why you are here in สิ่งที่ฉันสนใจก็คือ เธอมาทำอะไรที่นี่ตั้งแต่ เออเธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ยเออ อ่าฮะ ทำไมเธอถึงรับใช้ไลล่ะฮือนินจาโค้ด strict as far as I know อ่าฮะ so secretly negotiation with an enemy nation is nothing short of a ครับผม ก็คือนั่นแหละนะ สิ่งที่น้องเขาทำในตอนเนี้ยเออสิ่งที่แบบทำตามสิ่งที่ไลต้องการก็คือพูดง่ายๆก็คือทรยศเลยนะ ซึ่งเรื่องนี้ผมพูดไปแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วเนาะว่าเออ ไลทำอย่างนี้นี่ถือว่าเป็นการทรยศเลยนะ อืม indeed โค้ดอ่ะฮะ but ก็คือครับผมสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้เป็นเหมือนผิดกฎอะผิดกฎนินจา but the code is merely just a set ครับผมกฎ หรือ กฎหมายอ่ะมันเป็นสิ่งที่ตายแล้วครับแต่คนอ่ะยังเป็นอยู่ไง ก็คือทำตามกฎอย่างเดียวไม่ได้เนาะต้องมีปรับตัวมั่ง อ่าฮะ ในบางจุดก็นะ ในบางจุดก็ต้อง ผ่อนปลนกันมั่งนะโดยเฉพาะกับสาวสาวสวยๆ กลับมานี่ ออกนอกเรื่อง So you are saying your sister is more important than ครับผม ก็คือ ซึบาเมะห่วงน้องสาวมากกว่า การทำตามกฎ10 ขวบเหรอฮะ you are like they were regretted as adult and sent on mission alone.
อ๋อไม่ใช่ when ninja turn 10 they were regarded as ก็คือพอ10 ขวบเนี่ยนะ ก็คือพอ คนที่ไปฝึกเป็นนินจาน่ะ อายุ10 ขวบปุ๊บก็คือ ถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วอ่ะต้องไปทำภารกิจของผู้ใหญ่แล้วอ่ะทำคนเดียวด้วยนะ อือฮะ And is an expect to transform into a just jutsu อ่าฮะ a genius อ๋อ เหรออ๋อเหรอ ก็คือเป็น prodigy ครับเป็นอัจฉริยะนั่นแหละ น้องสาวของซึบาเมะนะ คือเขาคาดหวังในตัวน้องไว้มากเลยทีเดียว I would say you are อือฮะbias เหรออ๋อ but I agree she's pretty impressive ก็คือในสายตาของไอ้เปียกเนี่ย น้องน้องสาวของซึบาเมะไม่ถึงขั้น อัจฉริยะแต่ก็ถือว่าเก่ง อ๋อเหรอ อ๋ออะไรวะเนี่ยมาอืม she was in her first mission อ๋อเลยก็คือตอนนี้มาทะเลาะกันว่า น้องสาวของซึบาเมะเนี่ย เป็นอัจฉริยะจริงๆหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะก็คือเนี่ยซึบาเมะก็พยายามบอกว่านี่นะ น้องสาวเธอเนี่ยนะ คนอื่นน่ะเขาถูกส่งให้ไปทำภารกิจของผู้ใหญ่อ่ะ หรือไปทำภารกิจผู้ใหญ่ ตั้งแต่อายุ10 ขวบเอ้ยตอนอายุ10 ขวบแต่ว่า น้องสาวของซึบาเมะเนี่ยเริ่มทำภารกิจนี้ตั้งแต่อายุ7 ขวบ7 ขวบเลยนะเออ She was taken a lot of the alone อ่า ฮะ and killing and taking the general place อ่าฮะ all without using ninja อ๋อเหรอโอ้ก็คือเนี่ยแหละนะสรุปก็คือ โมครับว่าความน้องเก่งขนาดไหนนะอืม อืม อือฮะ ฮะ so they send her on a mission impossible ก็คือ งานที่ถูก งานที่ส่งไปให้น้องทำอ่ะตอนอายุ7 ขวบอ่ะจริงๆแล้วเป็นงานที่ยากโหดหินถึงขั้นที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้ Mission Impossible อ่ะเออก็คือเขาต้องการให้น้องล้มเหลวไง To get her killed อ่ะจริงอ่ะ Some of the higher up found my sister and I disagreeable, so they try to get อ๋อ ที่ส่งไปอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบว่า ก็คือไอเนี่ย ถ้าเกิดอัจฉริยะใช่ไหม ก็ต้องดึงเข้ามาในก็ต้องดึงเข้ามาฝั่งเรา แต่ถ้าเกิดอัจฉริยะคนนั้นไม่ยอมมาฝั่งเราก็ต้องฆ่าซะ เออ ก็ทำนองนี้ครับ แล้วณจุดๆนี้ซึบาเมะกับน้องสาวคือตรงเป๊ะ ในเมื่อมาเป็นไม่ยอมมาเป็นฝั่งเราก็ต้องตาย เออ ก็เลยส่งไปทำ Mission Impossible เพื่อให้น้องโดนฆ่า อือฮะ But I put a stop to the mission. I insist that the would be held responsible should she fail. แต่ว่าซึบาเมะบอกว่า เอ้ย อย่างนี้ไม่ได้นะ ถ้าเกิดเธอพลาดแล้วก็ฉันจะถือว่าทั้งหมู่บ้านพลาดด้วย สรุปก็คือ ถ้าเกิดน้องพลาดแล้วน้องตาย ทั้งหมู่บ้านก็ต้องตายตามทำนองนั้นใช่ไหมอืม แต่แล้วพอพวกชั้นสูงแบบว่าเอ้ย หมู่บ้านนินจาทั้งหมู่บ้านเลยเหรอ โอ้เออราคามันสูงเกินไปนะ ทำนองนี้เขาเลยแบบหยุดไปอ่าฮะถ้าเกิดไม่หยุดแล้วก็ อ้าว เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก่อนที่สงครามจะเกิดหรอกเหรอ อ๋อ I was sad I was drag on that the mission would go harder and she would really lost her life. ก็คือ ถึงแม้เรื่องทั้งหมดนี้มันจะเกิดขึ้นก่อนที่สงครามจะเริ่ม แต่ว่าสงครามน่ะ มันยืดเยื้อมากอะแล้วยิ่งยืดเยื้ออย่างเงี้ย งานก็ยิ่งยากขึ้น แล้วโอกาสที่จะตายก็มากขึ้น I to the young lord นี่คือเหตุผลว่าทำไมซึบาเมะถึงชอบใน ถึงเห็นด้วยกับการกระทำของไลครับนี่คือเหตุผลที่ว่าน้องทำผิดกฎเพราะตรงนี้ใช่นะ I was willing to go such a length even to use Lord and his position because of how important ครับผม ก็คือนั่นแหละน้องแหกกฎเพราะว่าน้องอ่ะ รักน้องสาวของตัวเอง และเหตุผลที่ต้องทำอย่างนั้นก็เพราะว่าน้องสาวเองก็เป็นนินจาและเป็นนินจาที่อัจฉริยะมาก แล้ว ถูก อีกฝั่งหนึ่งหมายปองชีวิต แล้วการกระทำของไลเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ ช่วยให้ ชีวิตของน้องสาวของซึบาเมะอยู่ได้นานขึ้น มีโอกาสรอดมากขึ้นถ้าเกิดสงครามนี้หยุดลง อย่างนี้นี่เองนะครับผมนี่คือเหตุผลว่าทำไมซึบาเมะถึงมาทำงานกับไลนะ อือฮึ อ่าฮะ I do not have to lecture you but ask you your word of advice as a word of advice ฮะ Do not make a mistake what is important to you อ่าฮะนี่คือก็คือคิดกลับไปตอนที่ ชิออนบอก ไอเปียกเนาะว่านี่นี่นี่ นายน่ะ ควรที่จะมองสิ่งที่สำคัญกับตัวเองให้ออกแล้วอย่าเข้าใจผิดว่าอะไรสำคัญกับนายอะไรไม่สำคัญกับนาย อือฮึ I am prepared to throw my life away whenever I may need to, but I couldn't bear to lose us ซูซูมิซูซูเมะอ่าฮะก็คือสำหรับ ซูบาเมะแล้วอะนะ น้องบอกว่าน้องอะตายได้ทุกเมื่อไม่ว่ากันแต่น้องอะทนเห็นน้องสาวตัวเองตายไม่ได้จริงๆอืม อืมน้องบอกว่าน้อง น้องน้องยอมตายเพื่อน้องสาวตัวเองได้นะอืม the first ใจ ครับผมเธอเป็นนินจาคนแรกเลยนะที่ฉันเห็นว่าเออที่ฉันที่เป็นอย่างนี้อ่ะเออที่รักครอบครัวมากกว่าภารกิจทำนองนั้น อืม คุกเข่ากันเลยเหรอเนี่ยบอก ขอร้องละเปลี่ยนใจเถอะ ทำในสิ่งที่ ไหลต้องการเถอะนะ อือหือ อืม อือหือ ฮะ ก็คือตอนแรกอ่ะจุดเริ่มต้นอ่ะมันเป็นอย่างนั้นนะก็คือจุดเริ่มต้นเนี่ยคือซึบาเมะอะ ทำงานให้ไลเพื่อต้องการที่จะใช้อำนาจของไลเพื่อหยุดสงคราม ที่จะได้เพื่อที่จะได้ปกป้อง ซูซูเมะแต่ตอนนี้อ่ะไม่ใช่แล้วเว้ยเพราะว่าทำงานไปเพราะไปอยู่กับทำงานอยู่กับไลมามากเกิน เลยเลยกลายเป็นแบบ เป็นลูกน้องที่ภักดีกับของไลไปแล้วอะประมาณนั้นคิดว่านะ Start that way but ฮะ I have seen the ครับนั่นแหละเออเป๊ะเลย อือฮึ because I cannot stand the thought of a future that I will leave my little in tears. Uh-huh. I already told you happen stop the war is nothing more than a dream. Uh-huh. Uh-huh. You have any idea how difficult it was for I mean without อ่าฮะ ก็ครับผมนี่ก็คือ มุมมองของคนของทั้งสองคนไม่เหมือนกันเนาะเออก็คือนั่นแหละสำหรับน้องแล้วแบบว่าเฮ้ย มีความหวังอะว่าเออ ทำทั้งหมดเนี่ยจะทำให้สงครามหยุดได้แต่ในสายตาของไอ้เปียกเนี่ย สงครามอะไม่มีทางหยุดหรอกเออ ไม่ว่ายังไงสงครามก็จะไม่หยุดครับเออ นี่ก็มาทะเลาะกันครับว่าเออมุมมองใครทำไม ก็คือนั่นแหละประมาณว่าทะเลาะกันว่าใครมุมมองใครถูกต้องอะนะ อืม อ่าฮะ I'm still อ่าฮะ I don't know that อ่าฮะอ่าฮะ well อ่าฮะ damn well the อ่าฮะอ่าฮะ but what the hell do you expect from me ฮะ Even ever since the day my mother was killed I live for revenge อ่าฮะ This anger is only thing drive me okay แล้วไงอ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะก็คือครับผม ก็คือนั่นแหละสรุปก็คือ ฝั่งหนึ่ง เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง อีกฝั่งหนึ่งคือเต็มไปด้วย ความสิ้นหวังอ่ะ เออเพราะว่าในหัวของไอ้เปียกนี่มีแต่การแก้แค้นเท่านั้นอ่ะถ้าเกิดจะให้มองในอีกแง่มุมหนึ่งก็คือไอ้เปียกนี่ไม่มีความหวังแล้วอะนะทำนองนั้นอ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า ก็นั่นแหละ ในเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องเนาะเออ อะไร อาชึก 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 แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ไอ้เปียกกำลังทำอยู่เนี่ยมันก็เป็นการหยุดสงครามได้อย่างหนึ่งเหมือนกันนะเพราะถ้าเกิดไอ้เปียกฆ่าเกนชินได้ สงครามก็หยุดปะ อืม ถึงเวลาต้องไปแล้วเนาะ เฮ้ย ไอเปียกทำไมนายดูเหนื่อยๆนะ อ้าว ไม่ได้นอนเหรอเนี่ย โอเค อือหือ อืม อืม อะไรล่ะฮือ อะไรล่ะนั่น แล้วคุยกันรู้เรื่องด้วยนะ สรุปคืออะไรอยู่ตกอยู่ในอันตรายใช่ไหม เฮ้ย เซนเซย่า อ๋อ หมู่บ้านหรอกเหรอ เออกำลังคิดว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มีอะไรเกิดขึ้นที่หมู่บ้านหรือเปล่า อ่าฮะ โอ้โหลางสังหรณ์ไม่ดีมาเต็มเปี่ยมเลยครับ ไปไปไปกลับไปดูกันครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่หมู่บ้านนะ อ้าว เป็นงั้นไปเป็นอย่างนี้ไปซะอีก ก็นั่นแหละนะครับผม cliffhanger ครับ เออ ก็คลิปหน้าครับ เราจะมาดูกันครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้าน โคโกเนะไหม ใช่ไหม ใช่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 โคโกเนะไหม เออ ใช่ไหมใช่ไหมโคโกเนะไหม โคกาเนะเออโคโกเนะ <laughs> แบบตอนแรกคือผมอ่านเป็นว่าโคกรเว้ย แต่นี่คือโคกาเนะโคกาเนะโอเคโอเค ยังไงเถอะกลับมานี่ดีกว่าเนาะก็นั่นแหละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับแล้วไว้เจอกันเนาะเออ